안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่OMK KPOP นะครับคลิปนี้เราจะมาพูดถึง BABYMONSTER กับเรื่องราวต่างๆ หลังจากเดบิวต์อย่างเป็นทางการกันดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีเรื่องราวปังๆกี่เรื่องเดี๋ยวไปอัปเดตกันเลย เริ่มที่เรื่องนี้กันเลยดีกว่านะครับ BABYMONSTER กับ Sheesh MV นั่นเองตอนนี้ขึ้นแท่นกลายเป็น MV ที่มียอดวิวทะลุ 1 ล้านเร็วที่สุดนะครับบน YouTube ของปี 2024 นั่นเอง ดูเหมือนว่าจะใช้เวลาไปเนี่ยประมาณ 25 นาทีเท่านั้นนะครับที่ทำยอดวิวเกิน 1 ล้านได้ ขออนุญาตแซงหน้านะครับรุ่นพี่ V จาก BTS นั่นเอง ขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 ด้วยยอด 1 ล้านวิวใน 25 นาที ยังไม่หมดนะครับ Sheesh จาก BABYMONSTER นั้นสามารถพุ่งขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 1 บน YouTube Worldwide Trending Chart ได้ ติดอันดับสูงๆ ติดอันดับมาแรงในหลากหลายประเทศเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ไทยแลนด์ โมร็อกโกนะครับ มาเลเซีย สิงคโปร์ มากมายหลากหลายประเทศเลยที่ BABYMONSTER เนี่ยเขายึดครอง YouTube ไป และนอกจากนั้น BABYMONSTER กับอัลบั้มนี้นะครับ เป็นอัลบั้มศิลปิน K-pop แบบรวม Girl Group แล้วก็ Boy Group นะครับ หรือว่ารวมหมวดชายหญิงนั่นเอง ขึ้นไปอันดับสูงสุดบน iTunes US อยู่ในอันดับที่ 6 และดูเหมือนว่าจะสูงที่สุดแล้วนะครับของ Girl Group จาก Gen 5 BABYMONSTER สามารถทำได้ 3 เรื่องปังๆของเบมอนผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ YG เขาคอนเฟิร์มมาแล้ว บอกว่า BABYMONSTER นั้นนะครับจะเข้าร่วมรายการ Variety สุดปังอย่าง Running Man ในอาทิตย์หน้านั่นเอง หลังจากนี้ก็คือเดินสายทำกิจกรรมโปรโมทรัวๆอย่างที่ YG เขาได้บอกไว้เลยนะครับ ทั้งขึ้น stage รายการในวันที่ 7 เมษายนจากอินกิกาโย และนอกจากนั้นจะเข้าร่วมในรายการ Running Man ด้วยก็รอติดตามกันได้เลยนะครับว่าเบมอนกับ Running Man จะเป็นยังไง เพราะดูเหมือนเด็กๆเนี่ยอยากจะเข้าเล่นรายการ Running Man มากๆ อยากจะไปเล่นเกมในรายการนั่นเอง มารายการนี้รับรองการันตีความสนุกแล้วก็ความฮาแน่นอนเบมอนเนี่ยเขา sense วาไรตี้ดีอยู่แล้ว แต่เมื่ออ่านข่าวนี้จบเนี่ยก็ต้องหยุดชะงักทันทีนะครับ เพราะว่ามันเป็นข่าวที่มีแฟนคลับเนี่ยทำขึ้นมาในวัน April Fool Day นั่นเอง ก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ BABYMONSTER เขาเดบิวต์มาในวัน April Fool Day นะครับ ข่าวเนี่ยก็จะมีแบบหลากหลายรูปแบบเลย ตอนแรกเนี่ยก็แอบดีใจที่จะได้ไป Running Man แต่แบบอ้าวกลายเป็น April Fool Day ไปซะงั้น แฟนๆ ก็ออกมาแย้งๆกันเหมือนกันว่าอาจจะเป็น April Fool Day นะครับ ก็ซ้อมๆดีใจไว้ก่อนละกัน เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะได้เข้าร่วมรายการจริงๆ ใน Running Man นอกจากนั้นนะครับในตอนนี้ก็ยังมีรูปปล่อยออกมาเพิ่มเติมด้วยเหมือนจะเป็นเบื้องหลังนะครับ ภาพเบื้องหลังของ MV Sheesh นั่นเองเบมอนสวยงามกันมากๆเลยนะครับ เริ่มต้นที่พี่ใหญ่รุกะมากับชุดสีเหลืองในซีนแรปนั่นเอง โรร่านอนบนเปียโนนะครับ สาวเปียโนแห่งวง ชิกิต้ากับความแซ่บแบบอาสูน้อยที่แบบไม่รู้ไปเล่นอะไรมานะครับ เสื้อผ้าเก๋มากๆ แล้วก็อายอนซีนตัวแม่กับสาวแรปเปอร์คนใหม่ของวงอาสะมัดแกละ อันนี้ก็คือแซ่บมากลุคนี้อาสาคือเอาไปเลย 10 10 10 รามิกับความแบบออกแนวสาว ร็อกๆนะครับเพราะว่าสวยจริงๆ พาริตาคือยืนหนึ่งเรื่อง visual ปลายผมไฮไลท์สีม่วงแบบนี้โอ้ยนางแบบแห่งวงก็คือเลิศมากแม่ งานตาสวยฉ่ำและก็ยังไม่หมดนะครับใน IG ก็มีความเคลื่อนไหวและ TikTok ด้วยมีการ Say Sheesh เป็น Sheesh Challenge กันแล้วใน IG ของวงและก็ TikTok ของวงอาฮยอนคนเดียวก็มาโชว์เต้นแบบสับๆชวนอาสามาเต้น challenge ด้วยกันด้วยนะครับคือใส่แรงเต้นแรงมาก หลังจากนี้ทุกคนก็ไปร่วมเล่นไปร่วมเต้น Sheesh Challenge กันได้เลยทั้งใน IG และก็ใน TikTok นะครับแถมในตอนนี้ก็มีรูปเพิ่มเติมจากเด็กๆนะครับปล่อยออกมากันเต็มไปหมดเลย เข้าไปตามดูความสวยความปังของเด็กๆ Babymonster กันได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นการรวมเรื่องราวของเบมอนกับ 1 วันพันเหตุการณ์ ที่น่าจะมีมากกว่านี้เดี๋ยวเราจะทยอยมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันยังไงก็รอติดตามกันไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง